สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การใช้งานแอปพลิเคชัน Allianz Discover โดยเราจะเริ่มจากการจัดทำใบเสนอราคาค่ะ เลือกเมนู ใบเสนอราคา กด ประกันชีวิตและสุขภาพ จากนั้นกรอกชื่อลูกค้าในช่องชื่อแผนประกันชีวิตและกดตกลง กรอกวันเดือนปีเกิด เลือกเพศโดยอิงจากบัตรประชาชน เลือกอาชีพโดยสามารถกดค้นหาได้จากช่องค้นหาเลือกอาชีพ จากนั้นเลือกสร้างแผนประกันของคุณเองค่ะ จะพบกับหน้าจอที่ลูกค้าสามารถเลือกและปรับแผนประกันได้ด้วยตัวเอง โดยแถบด้านล่างจะแสดงสัญญาหลัก อนุสัญญา และประกันอุบัติเหตุ ในกรณีที่ตัวแทนมีใบอนุญาตผู้แนะนำการลงทุนด้านหลักทรัพย์ จึงจะสามารถเห็นไอคอน Unit Link ได้ค่ะ ให้ลูกค้าเลือกสัญญาหลักเป็นอันดับแรก และตามด้วยสัญญาเพิ่มเติม หรือประกันอุบัติเหตุที่ต้องการ เมื่อลูกค้าดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เบี้ยประกันโดยรวมจะปรับตามแบบประกันที่ได้เลือกไว้ ขั้นตอนต่อไปลูกค้าสามารถปรับแต่งรายละเอียดความคุ้มครองต่างๆได้ โดยกดไอคอนที่ต้องการค่ะ รวมถึงคุณยังสามารถปรับระยะเวลาการชำระเบี้ยประกันได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น รายปี รายหกเดือน รายสามเดือน หรือรายเดือน จากนั้นลูกค้าสามารถปรับรายละเอียดต่างๆด้านในได้ตามต้องการ รวมถึงยังสามารถปรับระยะเวลาการจ่ายเบี้ยประกันได้หลายรูปแบบเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อปรับแต่งเรียบร้อยแล้ว กดดำเนินการ เพื่อเข้าสู่หน้าสรุปข้อมูลแผนประกันชีวิต เพื่อตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดอีกครั้งค่ะ จากนั้นกดต่อไป จะแสดงแผนประกันชีวิตทั้งหมดในรูปของตาราง และยังสามารถดูผลประโยชน์เพิ่มเติม รวมถึงรายละเอียดความคุ้มครองต่างๆที่ลูกค้าเลือกมาค่ะ ถ้าต้องการส่งใบเสนอราคา ให้กดแสดงแบบ พี ดี เอฟ ตัวแทนสามารถกดแสดงแบบ พี ดี เอฟ เพื่อแชร์ต่อให้ลูกค้าทางอีเมล ไลน์ หรือช่องทางอื่นๆ หรือหากตัวแทนต้องการทำใบคำขอออนไลน์ สามารถกดที่เข้าสู่ระบบกรอกใบคำขอได้เลยค่ะ การกรอกข้อมูล ระบบจะดึงข้อมูลเบื้องต้นของผู้เอาประกันมาจากข้อมูลในใบเสนอราคา เช่นเดียวกับข้อมูลเบื้องต้นของแบบประกัน ก็จะนำมาจากข้อมูลในใบเสนอราคาค่ะ สำหรับข้อมูลผู้ขอเอาประกันภัย เอกสารที่ใช้แสดงสามารถเลือกได้ เช่น บัตรประชาชน บัตรข้าราชการ ทะเบียนบ้าน สูติบัตร หรือหนังสือเดินทาง เป็นต้น ในกรณีเลือกบัตรประชาชน ให้กรอกรหัสบัตรประชาชน กรณีที่มี card reader สามารถเสียบบัตรและกดปุ่มอ่านบัตรได้เลยค่ะ กรอกวันที่บัตรหมดอายุ ตรวจสอบคำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุลอีกครั้ง จากนั้นกรอกคำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุลภาษาอังกฤษ หากเคยเปลี่ยนชื่อให้กดเคย หากไม่เคยให้กดไม่เคยค่ะ กรอกประเทศที่เกิด สัญชาติ ในกรณีถือสัญชาติมากกว่าหนึ่งสัญชาติ ให้ระบุในช่องท้ายสุด จากนั้นกรอกข้อมูลต่อไปเรื่อยๆ จนถึงเบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ เบอร์โทรศัพท์ต้องเป็นเบอร์ที่ใช้งานในปัจจุบันเพื่อรองรับ โอ ที พี ในภายหลัง กรณีที่ลูกค้าต้องการรับเล่มแบบ e-policy กรุณาเลือกใช่และกรอกอีเมลของลูกค้า จากนั้นบริษัทจะมีการส่งข้อความยืนยันการรับ e-policy ไปยังอีเมลนั้นค่ะ ลูกค้าจะต้องเข้าที่อีเมลดังกล่าวเพื่อกดยืนยันก่อน ระบบ AZD จึงจะดำเนินการต่อไปได้ ในส่วนของการตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติสุขภาพ จะต้องให้ทางลูกค้ากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ สำหรับหัวข้อรายละเอียดเพิ่มเติม หากไม่มีไม่ต้องกรอกใดๆทั้งสิ้นค่ะ กรอกข้อความในใบคำขอให้ครบถ้วนจนกระทั่งมาถึงช่องทางการชำระเงินค่ะ เลือกวิธีชำระเบี้ยประกัน โดยระบบจะมีให้เลือก หก ช่องทางด้วยกัน แบ่งออกเป็น สอง ประเภท คือ หนึ่ง แบบไม่ต้องนำส่งเอกสารทางการเงินเข้าบริษัท จะมี สาม ช่องทาง ดังนี้ บัตรเครดิตออนไลน์ อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ปัจจุบันรองรับ สี่ ธนาคาร คือ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ดิจิตอลบาร์โค้ด สอง แบบต้องนำส่งเอกสารทางการเงินเข้าบริษัทจะมี สาม ช่องทางดังนี้ บัตรเครดิตแบบขูดหน้าบัตร เงินสด เช็ค จากนั้นกดตรวจสอบกฎเกณฑ์ ระบบจะช่วยตรวจเช็คความถูกต้องทั้งหมดอีกครั้ง หลังจากกรอกข้อมูลครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว กดที่สัญลักษณ์รูปปากกาเพื่อไปต่อค่ะ เซ็นเอกสารและแนบเอกสารเพิ่มเติม อ่านข้อควรทราบในการยื่นใบคำขอประกันชีวิต และกดยอมรับ จากนั้นกรอกสถานที่ที่ให้ความยินยอม ซึ่งจะต้องเลื่อนมาด้านล่างสุด กดที่สัญลักษณ์รูปปากกาเพื่อไปต่อ ระบบจะให้อ่านเอกสารทั้งหมดอีกครั้ง หากอ่านข้อมูลไม่ถึงบรรทัดสุดท้ายของหน้า ระบบจะไม่ให้กดต่อไปได้ค่ะ เช็ครายละเอียดเบี้ยประกันก่อนกดลงนาม เมื่ออ่านเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ระบบจะให้ลูกค้าเซ็นเอกสารในครั้งเดียว โดยต้องกด ข้าพเจ้าตกลงที่จะยินยอมให้นำลายเซ็นไปใช้กับเอกสารต่างๆ ไม่เช่นนั้น ระบบจะไม่อนุญาตให้เซ็นเอกสารได้ค่ะ เมื่อเซ็นเสร็จแล้วจะส่ง โอ ที พี เข้าเบอร์มือถือที่ลูกค้ากรอกไว้ในใบคำขอออนไลน์ แต่หากต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่จะต้องกลับมาดำเนินการเซ็นใหม่ค่ะ หลังจากนั้นตรวจสอบดูเอกสารต่างๆ ที่มีลายเซ็นให้ครบถ้วน และต้องดูจนถึงบรรทัดสุดท้ายของหน้า จึงจะมีปุ่มกดให้ดำเนินการต่อไป เมื่อเสร็จสิ้นแล้วทางตัวแทนจะต้องเซ็นเอกสาร โดยใช้ระบบ One Signing Page เหมือนกับทางลูกค้า แต่ไม่ต้องรอรับ โอ ที พี ค่ะ เมื่อทางตัวแทนเซ็นเอกสารครบถ้วนแล้ว จะเป็นในส่วนของลูกค้า หากต้องการแนบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถแนบได้โดยการถ่ายรูปและเซ็นบนเอกสารแนบทุกครั้ง ระบบจะอนุญาตให้ส่งเข้าบริษัทได้ โดยลูกค้าสามารถตรวจสอบเอกสารทั้งหมดได้อีกครั้งก่อนส่ง โดยกดที่ปุ่ม พี ดี เอฟ ในการกดส่งเอกสารเข้าบริษัทแล้ว ในส่วนวิธีการชำระเบี้ย ถ้าลูกค้าเลือกชำระเงินออนไลน์ คือ บัตรเครดิตออนไลน์ อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง หรือดิจิตอลบาร์โค้ด หลังจากส่งใบคำขอเข้าบริษัทแล้ว จะต้องดำเนินการชำระเงินต่อไปให้เสร็จสมบูรณ์ ถ้าไม่ดำเนินการต่อ ใบคำขอออนไลน์จะไม่สามารถส่งถึงบริษัทได้ค่ะ หากลูกค้าเลือกชำระเงินแบบออฟไลน์ ได้แก่ เงินสด เช็ค หรือบัตรเครดิตแบบขูดหน้าบัตร ระบบจะดำเนินการส่งใบคำขอออนไลน์เข้าบริษัทอย่างเสร็จสมบูรณ์ แต่ว่าทางตัวแทนจะต้องนำส่งเอกสารทางการเงินเข้าบริษัทตามมาด้วยค่ะ หากท่านพบปัญหาการใช้งานเรื่องเทคนิค สามารถติดต่อได้สองช่องทาง ดังนี้ ช่องทางที่หนึ่ง โทรติดต่อ หนึ่งสามเจ็ดสาม ช่วงเวลาจันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม เสาร์อาทิตย์ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ หรือช่องทางที่สอง ติดต่อผ่าน ไลน์ Official โดยเพิ่มเพื่อน พิมพ์ at AZD Service Desk หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ ให้บริการทุกวัน ห้าโมงเย็นจนถึง สามทุ่ม ยกเว้นวันหยุด วันหยุดนักขัตฤกษ์ และ สาม วันสุดท้ายของเดือน เราให้บริการจนถึงเที่ยงคืนค่ะ